เอ๊ะทำไมตัวเล็กลงไปทานอะไรมา เราทานออโปรค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อดาวค่ะณัฐธิดาไชยวงศ์ตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ค่ะ และเป็นนักธุรกิจ successmore ตำแหน่ง Platinum ธุรกิจที่ทำอยู่เนี่ย ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ มีบ้านมีรถ แต่มันไม่สามารถหยุดได้อะพี่มองหาธุรกิจอะไรที่มันทำแล้วหยุดแล้วได้ใช้ชีวิต พี่เลยมองว่า successmore ค่ะ ตอบโจทย์ เขาบอกว่าทำสั้นๆนะคะ 3-5 ปี หลังจากนั้นใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการได้ ด้วยวัยด้วยอายุที่มากขึ้น ไขมันต้องเพิ่มขึ้น <laughs> กล้ามเนื้อลดน้อยลง เคยเจอเพื่อน เคยเจอคนข้างนอกที่อายุยิ่งหลักสี่ขึ้นไปนะคะ ยิ่งดูแบบอ้วนขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวพรรณยิ่งแย่ลง ด้วยส่วนตัวพี่ก็มีปัญหาเรื่องนี้เช่นกัน ผิวพรรณนะคะ เริ่มแบบแห้ง แล้วก็กล้ามเนื้อก็น้อยลง มีไขมันเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะพุงอะค่ะ เริ่มมาแล้วอะกินอะไรก็อ้วนอะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ อยากเอารูปร่างเก่าเรากลับมา ซึ่งคิดว่ามันทำได้ไม่ยาก เพราะว่ามันมีผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่ช่วยเรา ก็เลือกทานโปรตีนนี้แหละค่ะ ออโปรของ successmore นี่แหละตอบโจทย์แล้ว ที่รู้จักออโปรด้วยมีเซต body design ซึ่งออกแบบในเรื่องของรูปร่างทำให้พี่สนใจขึ้นมาค่ะ อยากจะมีรูปร่างที่ดี พี่เริ่มทานจริงจังได้ 2 เดือนนะ แบบมีวินัยเลยนะ ก็ตอนเช้าขึ้นมานะคะ ก็ทานออโปรก่อน 1 ซอง ตามด้วยอาหารเช้าปกติ แล้วก็ใช้ชีวิตปกติเลยค่ะ ระหว่างวันก็ทานเป็นมื้อเที่ยงปกติเลย และหลังจากนั้นมื้อเย็นจะออกกำลังกายนะคะ ประมาณแค่ 30 นาทีเอง แล้วตามด้วยออโปรอีกซองหนึ่ง ผลที่ได้นะคะ ภายใน 2 เดือนแล้วกันนะคะ กระชับขึ้นไม่ว่าจะเป็นเอวนะคะ ที่หายไป 1 นิ้วนะคะ แล้วก็ต้นแขนต้นขากระชับ ใส่กางเกงที่ไม่เคยใส่ได้ และที่ได้อีกคือเล็บแข็งแรงขึ้น และก็ผมที่ไม่ร่วงแล้วอะผิวนะคะ รู้สึกแบบมีน้ำมีนวลขึ้น หน้านี่แบบเต่งขึ้นนะคะ คือหน้าอิ่มขึ้น อันนี้เห็นชัดเลย จริงๆเขาทักเราแบบนี้นะ เอ๊ะทำไมตัวเล็กลง <laughs> ซึ่งจริงๆเราก็มองว่าเราก็เหมือนเดิมนะ เล็กลงเหรออะไรอย่างเงี้ย เพราะน้ำหนักเราเท่าเดิมแต่ก็เชื่อเขานะ เพราะเรารู้สึกว่าเรากระชับ คือเขาเจอตัวเราเสร็จปุ๊บ เขาจะถามว่าไปทานอะไรมา ทำไมถึงแบบหุ่นดูดีขึ้น รูปร่างดีขึ้น เราก็จะตอบว่าเราทานออโปรค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัท successmore เราไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ เราก็สามารถทานโปรตีนได้ เพราะว่าร่างกายของเราค่ะ เป็นส่วนประกอบสำคัญที่สุดก็คือโปรตีนและออโปรค่ะ จะช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อ และลดปริมาณไขมันลง นั่นคือการเผาผลาญไขมัน ซึ่งมันทดแทนมื้ออาหารของเราได้ บางทีเราอาจจะทานอาหารได้ไม่ครบอะในแต่ละวัน แล้วก็มีความเร่งรีบนะคะ ในการทำงานยิ่งอยู่กรุงเทพนี่ก็ต้องเร่งใช่ไหมคะ ตื่นเช้ามานี่ก็ต้องรีบแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดี เพราะเราทานเองแล้วเราประทับใจ วันนี้อยากให้ลองค่ะ เพราะถ้าลองแล้วนะคะ จะต้องบอกว่าขาดไม่ได้เหมือนพี่ดาวอะค่ะ ขาดไม่ได้จริงๆนะคะ